ไปไปไปพี่น้องไปเลาะเบิ่งหมอหอยน้ำกันพี่น้องเลาะตลาดน้ำกันแล้วพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ โคตรโพพี่น้องเพิ่งเคยเจอพี่น้องหมอหอยเลื้อยหลายปานนี้พี่น้องนี่ คนกำลังหลายหลายพี่น้องมื้อนี้ รู้สึกว่าตลาดทะเลมื้อนี้วันอาทิตย์มื้อนี้คนหลายขนาดพี่น้อง เป็นตาอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ยพ่อค้าแม่ค้ามาขายของหลายหลาย ไปทางพุทธเพิ่นร้องเพลงพี่น้องทางผลยายเอื้อมร้องเพลงพี่น้องทางนา ตา ไปตาเลาะจังหน่อยก่อนเด้อตาเลาะจังหน่อยก่อนเด้อ ตาเลาะจังหน่อยก่อน รู้สึกว่าคนหลายเลยพี่น้องมื้อนี้หรือว่ามันสายคนละมาหลายพี่น้อง แต่เก้าผมมาตอนเช้าคนบ่ทันหลายหรือมาแต่เช้าโพด พ่อค้าแม่ค้าก็หลายขนาดพี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ดีดีอากาศก็ดีกำลังดีพี่น้องอากาศก็ได้ สุดยอดพี่น้องสุดยอด ก็จะมาจับจ่ายซื้อสิ่งซื้อของ มีหมูมีผัก แต่อ่อนซ่อนพี่น้อง แต่อ่อนซ่อนตาขายของเขานะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วคุณตา รวยรวยตารวยรวย ครับผม มามาพี่น้องมาซื้อของซอยตาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ทะเลเด้อพี่น้องเด้อ <laughs>
ช่องไหนคะเนี่ย
เสน่ห์อิ่มบุญสุครับผม
เสน่ห์เอานะ
ครับผม
เสน่ห์เนาะ
ครับผม
เข้าไปติดตาม
แม่บ้านอยากเมื่อหรอบ่แม่บ้านคนกำลังไหลมาเต็กพี่น้องเอ้ย คนกำลังไหลมาเต็กพี่น้อง อ้าวขายดีขายดี ครับครับครับ ยายบัวพันถ่าเลยพี่น้อง บ่ได้เข้าไปทางในได้พี่น้องเด้อเลาะทางนอกแล้วก็สิลบมือพี่น้องเลย ให้เบิ่งบรรยากาศซ้ำนี้เลยพี่น้อง กลับก่อนกลับก่อน พอค้าขายต้นไม้พี่น้องโอ้ยสมุนไพรเหลือต้นเดียว <laughs> สมุนไพรเหลือต้นเดียว สมุนไพรเหลือหนึ่งต้น ไปกลับได้แล้วเรา กลับได้แล้วเรา